ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาลงบ้านใหญ่นะ เพราะว่า ลอยเลยมานะ ไม่ได้ตั้งใจมาลงนะครับ มีเสียงปืนอยู่ด้านหน้าเรา ทางขวากำลังเดินมา เรียบร้อย ยังไม่ได้ปืนนะครับ เก็บงานก่อนเลย เฮ้ย หน้าเรา สวย ข้างหน้าเขาบวกกันใหญ่เลยนะครับ เรารีบไปแจมนะ ไปทางซ้าย ลืมปรับ สโคป เก็บงานก่อนเลย มีเสียงเท้า เหมือนจะวิ่งอยู่ด้านบนนะ วิวดูอยู่ด้านล่างนะครับ ทางซ้ายกำลังเดินมา หนึ่งตัว หน้าเรา สวย เก็บงานเลย อยู่ตรงเนี้ย เขาเรียกอะไร ลานน้ำพุอ่ะ ไม่ใช่ ลานตรงกลางเนี่ย มีเสียงเพลงนะ ตกใจทุกทีเลยนะครับ นึกว่า เสียงเพลงจากไหนก็ไม่รู้นะ เสียงคือบรรเลงแบบหลอนๆนะ น่าจะหมดแล้วนะครับ ใกล้เรา แต่ว่าเสียงปืนอยู่ด้านหน้าทางซ้ายนะครับ ตรงโซนบ้านหรือเปล่า เฮ้ย ด้านหลัง เฮ้ย เขายิงเรานี่หว่า ตอนแรกนึกว่ายิงคนอื่น เอ้ย มีตัวในบ้านนะครับ สวย เก็บงานเลย ระวังตัว ปืนจานนะ ยังไม่เห็นตัวนะครับ มีคนโดดล่มลงมา อยู่ไหนวะ ไปหาเก็บกระสุนปืนก่อนดีกว่า ไม่พอแล้วนะ เฮ้ย เปลี่ยนมาใช้ เอ็ม สี่ ดีกว่านะ ตอนแรกว่าจะใช้ สกา แต่ว่า เฮ้ย โอ้โห ลงมาตรงหน้าเลย โดน ไปไหนแล้ว โดนหัวเรียบร้อยนะครับ ทางซ้ายยิงมา เฮ้ย จะลาดผมเฉย อยู่ไหนวะ มองไม่เห็นนะ เหมือนว่าจะมีเสียงเท้าอยู่ใน นี่ไงมาแล้ว โดนอยู่ อื้อหือ ไม่ได้ นอนก่อน สวย เก็บงานเลย มีเสียงเท้าทางขวา นี่ไง เฮ้ย เขาโดดลงมาหรือเปล่าหรือยังไง เสียงเหมือนกระโดดลงมานะครับ คือจังหวะเมื่อกี้เรา ยิงไปชุดหนึ่งแต่ว่า ยิงไม่ค่อยโดนนะ ผมก็เลยนอนก่อนนะ เพื่อจะหลอกล่อเขานะครับ มีตัววิ่งอยู่ด้านบนนะครับ เสียงเท้าอยู่ตรงระเบียงนะ เหมือนจะวิ่งไป อยู่ใกล้เราด้านหน้านะครับ ขึ้นไม่ได้นะ อันตราย ลองใช้ระเบิดปาเช็คดูนะครับ เหลือประมาณสัก สองวินะครับ เขาน่าจะวิ่งไปทางซ้ายละ เนี่ย เอ้า โดนเฉย โอ้โห เทพมั่วระเบิดทำงานแล้วนะครับ ขึ้นไปเก็บงานเลย ตอนแรกผมนึกว่าวิ่งไปทางซ้ายแล้วนะครับ ใครยิงมา เอ เค เสียงเปลี่ยนกระสุนปืนด้วย อยู่ด้านล่างเหรอ หรือว่าด้านบน ขึ้นมาหรือเปล่า ไม่แน่ใจอ่ะ ลองใช้ระเบิดปาเช็คดูนะครับ ในห้องด้านหน้าเรานะ เหลือประมาณสักสองวินะครับ เนี่ย เสียงเท้า น่าจะด้านล่างแน่เลย เก็บของก่อนดีกว่านะครับ เราลองใช้ระเบิดปาเช็คอีกรอบนะครับ ในห้องอ่ะ ผมไม่แน่ใจ กลัวว่าเขาจะดักอยู่นะครับ ประมาณสักสองวินะครับ ถ้าเกิดว่าไม่โดนหรือไม่ขยับก็แสดงว่าไม่มีคนแล้วครับ เสียงเท้าทางซ้าย เหมือนกำลังเดินเข้ามา อยู่ด้านล่าง ไม่ทัน วิ่งออกไปด้านนอกแล้ว กระโดดอยู่ตรงเนี้ยข้างหน้าเรา เอาเข้าไปด้านใน ทางซ้ายแน่เลย เนี่ย ว่าแล้ว คือถามว่ารู้ได้ยังไงนะครับ เราอ่านเกมเอานะว่าเขาวิ่งเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็เสียงเท้าอ่ะวิ่งไปทางซ้าย เฮ้ย ใครปาระเบิดมา เฮ้ย อยู่ไหนวะ คือเราอ่านเอานะว่าวิ่งไปทางซ้ายแล้วอยู่ๆก็นิ่งไปนะครับ แสดงว่าเขาหยุดนะ รอดักเราแน่นอนครับ แต่ว่าระเบิดมาจากไหน ปั๊มน้ำก่อนดีกว่านะครับ อย่าลืมปั๊มน้ำให้เต็มหลอดนะ ช่วยเราวิ่งเร็วแล้วก็เลือดเด้งตลอดเวลานะครับ ในเมืองเหลือหกคนแล้วนะครับ ผมว่าเดี๋ยวเราเตรียมไปเปิดของตรงรถไฟแล้วก็ขึ้นรถไฟเข้าเมืองดีกว่านะครับ ไปหาคนนะ คือขี้เกียจแปลงร่างหรือไม่ก็หารถขับไปนะครับ มีเสียงเท้าอยู่ด้านหน้าเรา ตรงไหนวะ หน้าประตูอ่ะไม่แน่ใจว่าเขาดักอยู่หรือเปล่านะครับ ทางขวานะ อยู่ไหนวะ เฮ้ย กระโดดอยู่หน้าเรา วิวดูนะ เขาเดินมาปะ นี่ไง สวย คือถ้าเกิดว่าเขาวิ่งมาเนี่ย เราอย่าเดินเข้าไปใส่เขานะครับ รอตั้งรับยืนเฉยๆ หรือไม่ก็โยกซ้ายขวานะครับ สเปรย์รอเลยนะ เขาวิ่งเข้ามาเนี่ยเราก็ได้เปรียบนะ เพราะว่าเราเปิดเขาได้ก่อนนะครับ ขยับไปดูตรงรถไฟนะ วงมาแล้วนะครับ รีบไปดีกว่า แถวนี้ไม่น่าจะมีคนแล้วนะครับ แต่ว่าในเมืองยังเหลือเยอะนะ เสียงปืนเสียงเท้ายังเงียบอยู่นะครับ เฮ้ย นี่ไงเสียงปืนหน้าเรา คนหรือเปล่า ยิงแบบนี้น่าจะวิลสันนะ ไม่น่า เอ้ย ผมว่าวิลสันตัวเนี้ย อยู่ไหนวะ น่าจะตรงประตูอ่ะ แล้วก็ไกลๆนะครับ เนี่ย วิลสันแน่นอนนะ ยิงแบบนี้นะครับ มีตัวไกลด้วยแต่ว่า หาไม่เจอนะครับ เปิดของดีกว่า จะบอกว่าร้าน Richman Shop นะครับ ร้านเติมเกมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืน บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ เติมเกม PUBG Mobile บนเว็บนะครับ เข้าไวมากนะ มีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีกหนึ่งแพ็คนะครับ แถม Richman Coin นะครับ ใช้เป็นส่วนลดได้เลยนะครับ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือนนะ เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมนะครับ จ่ายได้หลายช่องทาง แล้วก็เติมได้ทางเว็บไซต์แล้วก็ LINE นะครับ เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop นะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ที่สำคัญก็คือเมียจับไม่ได้แน่นอนนะครับ ต้องเติมที่ร้าน Richman Shop โน หนึ่ง เรื่องเติมเกมเท่านั้นนะครับ มีคนมาเสียงเท้า แล้วก็มีคนปาระเบิดด้วย ผมว่าอันตรายนะ รอขึ้นรถไฟไปดีกว่านะครับ ไม่อยากเสี่ยงนะ เพราะว่า มองไม่เห็นนะแปลงร่างหาคนดีกว่า เสียงปืนอยู่หน้าเรานะครับ เขายิงมา ทางขวานะ ตรงไหนวะ ก้อนหิน ก้อนหิน กำลังวิ่งมา ผมไม่แน่ใจว่าเขาอยู่คนเดียวหรือเปล่านะครับ ไปคืนร่างตรงบ้านดีกว่านะ กำลังวิ่งมา ตั้งรับอยู่หลังกำแพงได้นะครับ ฟังเสียงเท้านะ ชิดละ ข้างหน้าเรา มาละ โดนอยู่ แต่แนบยิงแล้วนะครับ เหมือนเขาจะวิ่งอ้อมซ้ายนะ หน้าเรา เตรียมตัว เฮ้ย โอ้โห กระโดดมาเกือบร่วง โอ้โห เกือบไปนะครับ ปั๊มยาก่อนเลย ยังน็อกอยู่ แต่ว่าเสียงปืนเสียงเท้าใกล้ๆเราไม่มีนะครับ เพื่อนเขาไม่น่าจะอยู่ใกล้นะ เปลี่ยนมาใช้ปืนโหดนะ ปืนนี้อาถรรพ์นะครับ จับทีไรตายทุกทีนะครับ เฮ้ย ตรงก้อนหิน เจ็บอยู่ โห โคตรเจ็บอ่ะ เพราะว่าปืนนี้ยิงไปนี่คือเกือบตายนะ วิ่งหนีแล้วนะครับ ใช้ sniper ด้วยหรือเปล่า เขาใช้ sniper ยิงผมทำไมเนี่ย หรือว่าคนอื่นยิงมา หลบเข้าไปในบ้านแล้วนะครับ น่าจะอยู่ทางซ้ายนะครับ ฟังจากเสียงเท้านะ ไม่โดน อยู่ไหนวะ น่า เอ้า ไปแล้ว โดน อือหือ ขออีกทีนึง ไม่โดนทางซ้าย แถวมุม นิ่งไปแล้วนะครับ นี่ไง อยู่ตรงนี้ ย้ายปั๊มยา โดน ขออีกทีนึง ยังไม่ร่วง อีกทีนึง เรียบร้อยนะครับ เก็บงานเลย มีตัวไกลยิงมา คือแปลงร่างแล้วคืนร่างก็เสียวนะครับ โดนสอยได้นะ เฮ้ย วงมาแล้ว ยังได้อยู่นะครับ เขาน็อกอยู่ ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาจะมาช่วยหรือเปล่านะครับ ปล่อยไปก่อนนะ ไม่มีนะครับ มีตัวไกลยิงมาแต่ว่าน่าจะอยู่นอกวงแล้วนะครับ เอาตายละ เอาไม่ใช่นี่หว่า นึกว่าตาย เก็บงานก่อนเปลืองกระสุนปืนนะ กระสุนน้อยนะครับ เราต้องเข้าวงนะ วงบีบทางขวา เอ้ย นี่ไง ไม่โดน ไม่ได้นะครับ เหมือนจะอยู่ตรงเนินตรงนั้นน่ะ เก็บของแล้วก็ไปดีกว่านะครับ เราต้องขยับเข้าวง โดยมีคนนั้นอยู่ตรงเนินนะ ผมว่าเราบินเข้าไปชาร์จเลยดีกว่าไหม ไปเล่นตรงเนินต่ำได้นะครับ วางสโมกไปเยอะๆนะ เผื่อว่าจังหวะบินเข้าไปแล้ว เราจะลงตรงสโมกได้นะครับ บังตาเขานะ เขาจะได้ยิงเราไม่ได้นะครับ ไป บินไปตรง เฮ้ย เขายิงมา เฮ้ย เอ้า โอ้โห เอ้ย